สวัสดีค่ะ โมจาก Channel Mo นะคะ คลิปนี้นะคะโมก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยที่ได้มารีวิวปืนเก่าโบราณอายุกว่า 70 ปีนะคะ กระบอกนี้นะคะก็คือตัว Mossberg รุ่น 152 นะคะ เป็นปืน .22 LR นะคะ ที่เป็นกึ่งอัตโนมัติ คือปืนเก่าโบราณและกึ่งอัตโนมัติเนี่ยคือค่อนข้างที่จะหายากนะคะ ไม่ค่อยได้เห็นได้รับชมกันนะคะที่มาของปืนกระบอกนี้นะคะ ก็มาจากร้านปืนพินิจนะคะ เป็นปืนเก่าสะสมที่พี่ไก่ซื้อเก็บไว้นะคะ ถ้าใครเคยไปที่ร้านเนี่ยก็จะเห็นปืนกระบอกหนึ่งนะคะ ติดอยู่ที่ฝากำแพงด้านบนนะคะ ก็กระบอกนี้นี่เองนะคะ โมก็ไปเห็นมาหลายรอบแล้วนะคะ ก็ได้ขอพี่ไก่มารีวิวให้ทุกคนได้ชมกัน ประวัติของปืนรุ่นนี้นะคะ ก็ผลิตมาตั้งแต่ปี 1948 จนกระทั่งถึงปี 1957 นะคะ ซึ่งในช่วงยุคนั้นเนี่ย Mossberg ก็ผลิตปืน .22 LR ออกมาเพื่อการสันทนาการเพื่อการกีฬานะคะ ก็คือออกมาหลายรุ่นเลย ซึ่งรุ่นนี้ก็คือเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ จากที่โมหาข้อมูลมาเนี่ยก็ได้แค่ปีผลิตนะคะ กับชื่อรุ่นนะ เพราะว่าข้อมูลหายากมากจริงๆนะคะ ก็มาดูตัวปืนกันเลยดีกว่า รายละเอียดตัวปืนนะคะ กระบอกนี้ก็เป็นปืนยาวกึ่งอัตโนมัติขนาด .22 LR นะคะ ลำกล้องยาว 18 นิ้วนะคะ โดยศูนย์หน้าเนี่ยก็เป็นศูนย์หน้าเหมือนกับปืนยาวทั่วไปนะคะ แต่ที่พิเศษเลยของกระบอกนี้ก็คือศูนย์หลังนะคะ ที่ปรับได้ทั้งบนล่างแล้วก็ซ้ายขวา แต่วิธีการปรับเนี่ยคือแบบโมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกัน วิธีการปรับแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นการหมุนอย่างบนล่างเนี่ยก็คือจะอยู่ด้านข้างนะคะ เราก็หมุนเกลียวตรงนี้นะคะ แล้วก็ปรับ ขึ้นลงนะคะ ส่วนซ้ายขวาก็เหมือนกัน ก็คือหมุนเหมือนคลายเกลียว แล้วก็ปรับในระดับที่เราต้องการ แล้วก็ค่อยหมุนล็อกกลับเข้าไป สำหรับผิวปืนก็เป็นรมดำเงานะคะ สวยงามมากเลย คือแบบยังดูแบบ ไม่เก่าขนาด 70 ปีอะทุกคน แล้วก็ตัวของฟังก์ชันนะคะ อันนี้ ก็ ปืนปลอดภัยนะคะ ค้างโบไว้อยู่ แมกกาซีนนะคะ ก็ให้มา โมอ่านเจอในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าแมกกาซีนเนี่ย ก็คือหายากมากนะคะ ห้ามหายเด็ดขาด คือแมกกาซีนมันจะค่อนข้างแปลก เป็นเหล็กทั้งอันเลย มีสนิมขึ้นตามกาลเวลานะคะ บรรจุกระสุนได้ 7 นัด ระบบการ safe นะคะ ทุกคนเนี่ยจะเห็นอยู่คำว่า safe นะคะ ก็คือดึงถอยหลังมาแล้วก็กดเข้าไป นี่ก็จะเป็นการ safe มันเป็นการเปิดโบว์ขึ้นนิดนึงนะคะ ก็คือเป็นการ safe ที่แปลกและโบราณมากๆเลยนะคะ แล้วก็จากถ้าเกิดเราจะค้างโบว์เนี่ย ก็จะดึงมาด้านหลังนะคะ ดึงออกก่อน ดึงมาด้านหลังแล้วก็กดเข้าไปนะคะ อันนี้ น้ำหนักไกนะคะทุกคน จากที่ลอง เดี๋ยวโมจะลองยิงดู คือมันกรึบมากแล้วมันก็มีความรู้สึกที่แบบ หนักนะ มันคือเป็นปืนที่มีน้ำหนักไกลเลย คือโมก็ไม่รู้ว่ามันถูกแต่งมาหรือว่าเดิมๆขนาดไหน แล้วก็ในเรื่องของการเวลานะคะ มันก็อาจจะทำให้ตัวชุดลั่นไกอะไรอย่างเงี้ย มีแบบ น้ำหนักมากขึ้นนะคะ มีพวกสนิมอะไรพวกนี้นะ ก็อย่าไปสนใจเรื่องน้ำหนักไก คือปืนระบบยังทำงานได้โอเคอยู่เลยนะคะ แล้วก็ตรงโก่งไกนะคะ ก็จะมาแบบกลมๆแบบนี้เลย แล้วก็มีที่วางร่องนิ้วด้านหลังนะคะ ก็คือสามารถ วางตรงร่องนิ้วเนี่ยได้พอดีมือพอดีเลย ตัวปืนก็เป็นไม้นะคะ แล้วก็มีหูกวินเจาะมาให้ด้านข้างนะคะ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แบบปืนปัจจุบันเนี้ยส่วนใหญ่อะหูกวินเขาจะเจาะมาที่ด้านล่างกันทั้งหน้าทั้งหลัง แต่อันเนี้ยก็คือจะมาอยู่ด้านข้างนี่ตรงนี้ สำหรับส่วนที่พิเศษที่สุดของปืนกระบอกนี้นะคะ แล้วก็โมเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ ก็คืออยู่ที่ด้านหน้าตรงนี้ทุกคน คือมันหักลงมาได้นะคะ นี่ค่ะ ว้าวมาก คือมันน่ารักมากเลยนะคะ ก็คือใช้เป็นกริบนะคะ นี่กริบมือตอนที่เราถือยิงนะคะ หรือว่าเป็นขาทรายนะคะ ปั้ง แล้วก็เรานั่งยิงอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็แล้วแต่คนจะประยุกต์ใช้เลย คือแบบ น่ารัก ก็เดี๋ยวไปดูการทดสอบยิงกันนะคะ ว่ายังยิงออกหรือเปล่า แล้วก็ความแม่นยำของปืนกระบอกนี้เนี่ยจะขนาดไหน เดี๋ยวมาทดสอบกันนะคะ target แรกก่อนเลยนะ คือปืนยิงออกหรือเปล่านะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูความแม่นยำของปืนกระบอกนี้กัน น่าจะโอเคแล้ว เฮ้ย ได้อยู่ แต่ศูนย์เล็งยากมากเลย
กระสุนแจมครับ
อ๋อ ไม่นะ ต่อนัดที่สองนะคะ เมื่อกี้กระสุนมันติดนะ ติดอีกแล้ว
แจมอีกแล้ว
อันนี้ก็กระสุนไม่ขึ้นเดี๋ยวนะ โอเค ตาพร่าอ้าว ต่อเลยนะ ขอซ้ำมะม่วงอีกรอบหนึ่ง น่าจะหมดแล้วนะคะ
แล้วครับ
ตากล้องขอลองยิงบ้างนะคะจากที่โมยิงติดติดขัดขัดไปเมื่อกี้
เดี๋ยวผมจะ
แต่
นี่
นี่เทป <laughs> มันเป็นได้ทางขาซ้ายเนาะแล้วก็
เป็นจิบปืน
แต่กิบค่อนข้างยาวตากล้องไม่ถนัดเลย อ้าว
อ้าวแจมครับ
ศูนย์มันเล็งยากมากนะทุกคนแต่ตากล้องเล็งเร็วจัง
กระสุนไม่ขึ้น
เนี่ยมันจะมีแบบอย่างเงี้ย
มันจะติดนิดนึง เหมือนแม็กมันติด อ๋อขึ้นแล้ว
มันก็เก่าแล้วเนาะ มะม่วง
เย
เย้
โดน <laughs> โอเคครับ
้ โอเค ปืน เคลียร์ปืน โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปยิงทดสอบนะคะ ก่อนอื่นขอบอกก่อนเลยว่าตอนที่นำปืนไปทดสอบที่สนามนะคะ โมก็คือนำปืนมาจากที่ร้านเลยนะคะ ก็ยังไม่ได้หยอดน้ำมันไม่ได้อะไรนะคะ มันก็อาจจะทำให้เป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวนี้มันคาบปลอกก็คือดีดปลอกไม่ออกนะคะ แล้วก็ตัวแมกกาซีนนะคะ ก็ค่อนข้างมีอายุแล้วนะคะ ก็มีสนิมขึ้นภายในนั่นแหละ มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ไม่สามารถแบบลูกมันไม่เด้งขึ้นนะคะ ก็อาจจะมีติดติดขัดขัดตรงนี้นะคะ แต่ความแม่นยำที่ทดสอบยิงไปก็คือก็ยังแม่นยำนะคะ แล้วก็ยิงได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อ 70 ปีนะคะ ยิงได้แบบเหมือนปืนทั่วไปเลยนะแต่ว่าความลื่นไหลเนี่ยก็อย่างที่เห็นไปนะคะ ก็มีติดติดขัดขัดนะคะ ซึ่งก็เราก็ไม่ได้คาดหวัง เพราะว่าปืนเนี้ยก็ค่อนข้างเก่าแล้วนะคะ ก็เอามาให้ชมกันนะคะ เป็นคุณค่าทางประวัติศาสตร์เลยนะคะค่ะก็ขอบคุณนะคะ ปืนพินิจนะคะ พี่ไก่ที่นำปืนกระบอกนี้มาให้โมได้รีวิวนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม Channel Mo แล้วก็กดไลค์เพจ Channel Mo ด้วยค่ะ